อ่ะโอเคอันเนี้ยเรามาดูปัญหาของน้องเหลืองกันบ้างเกียร์สามยังมหัศจรรย์อยู่แต่สี่ไม่มหัศจรรย์ละ
อ่า วัดวัดวัดทำชักหมกประเก็นหรือเปล่าเอางี้ รื้อหมดเลยดีกว่า
นั่นไง
นี่
นี่
อ้าวงงอะดิ
แน่ใส่
รู้ยังว่ารถกำลังหายไปจากไหน
รู้แล้ว ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เรียบร้อยจบทริปน้ำหนาวแบบทริปนี้ก็แบบขาวขาวโบ๊ะมีหนาวอะครับแบบ
อะไร
หนาวนะ
<laughs> ขาวโบ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นนะพี่
เวทขาด
อันนั้นคือพี่บิดหมดไหมตอนนั้น
ก็
เกือบเกือบ
เกียร์สาม
เกียร์สาม
กำลังจะเข้าเกียร์สี่
เออผมยังงงผมว่าที่ที่ที่มองหน้ากันไปนั่นน่ะ
ก็เลยงงว่าเอ้ย รถมันเป็นอะไรทำไมมันถึงไม่เดินไม่เข็มไม้ไม่ขึ้นเลยอยู่ที่เข็มไม้ถอยแต่เครื่องอ่านแต่เข็มไม้ถอยลง
ไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้นเลยเหรอ เออ
เครื่องลั่นเข็มไม้ถอย
โอ้นั่นแหละ
เวทแน่ๆพอชะลอมาดับพอชะลอมาจอดข้างทางเครื่องก็ไม่ได้ดับมันก็ปกติพอดับเครื่องว่าเวทแม่งหมุนกุลุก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 
อ่า หลุด
เวทขาด
ก็ใครอยากดูรายละเอียดก็ไปดูที่ช่องพี่แบงค์นะครับรื้อเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อืมก็วันนี้
อันนี้เต้าหู้ทำมาเต้าหู้ทำมาเวทขาด
นะ
โยนให้คนอื่นหมดแล้ว
มัน อ่าโอเคอันนี้เรามาดูปัญหาของน้องเหลืองกันบ้าง
ได้
คือตอนนี้จากอาการที่ขี่ เกียร์สามยังมหัศจรรย์อยู่แต่สี่ไม่มหัศจรรย์ละ
อ่า ได้
สี่มันเริ่มถอย
ยางหน้ามันหิวบางคน
แล้วแล้วก็มาดูนี่ครับ จากรอยเดิมมันอยู่ประมาณนี้ อันนี้หิวหนักเลยว้าว หิวหนักกว่าเดิม
ปากทับเลย
แล้ว
ปาก
มัน
ก็
อุโมงค์เลย
มันที่มันกินเพราะว่าโช้คด้านซ้ายด้านขวามันรั่ว
นี่นี่อ่ามาดูมาดูโชว์ตรงนี้ คือด้านนี้เห็นไหมมันสะอาดสะอาดนี่นี่ด้านนี้
พอโช้คมันรั่วแล้วไอ้เกมมันหนัก
เรียบร้อย อ้าว
มันเลยยุบ
อ้าว
อ่ะ
พอมันยุบมาโดนปั๊บมันก็เลย
ยัง
เรียบร้อย
ยัง
พี่แบงค์บอกว่าให้ไปลดน้ำหนักกันแล้ว
ไม่คือจริงๆมันไม่ได้อ้วนหรอกมันเล่นกล้ามไง
รถ รถเดี๋ยวรถอยู่แล้วอันนี้อ้วนเกิน อ้วนน่ารัก
อืม นี่เดี๋ยวถอดหัวเทียนดูก่อนเลย ว่าสีหัวเทียนสวยหรือเปล่า
นี่ ก็คือวันนี้เดี๋ยวมันจะมาเช็คหน่อย
ใช่เดี๋ยวเช็ค
และคิดว่าน่าจะยังพักก่อนเนาะทริปรถเล็ก
ก็ทริปรถเล็กพักก่อนเพราะว่าเห็น
เปลี่ยนเป็นรถใหญ่มั่ง
เห็นสาวๆเขาบอกว่าอยากจะไป
อะไร
ทางไกลกันเลย
ไกลแบบไหนไกลแบบไกลผู้ไกลมาก
ไกลแบบไกลมากๆอันนี้สีหัวเทียนก็
ไกลโพ้น
ไหนนี่มาดูก็ยังโอเค
ดูดูตรงดูตรงแถบขาวๆมันจะเป็นสีน้ำตาล
ดูนั่นไหนตรง ก็ยังสีน้ำตาลอยู่ไงยัง
คือเผาไม่สมบูรณ์ อันนี้คือเผาไม่สมบูรณ์
อืม
ถ้าดำคือหนาถ้าขาวแบบถ้าขาวแบบข้างในถ้าตรงนี้ขาวหมดเลยคือบาง
ถ้าขาว บางไป
วิ่งไม่ได้หรอก
อันนี้โอเคอู้ลองไหมลองแหวนเยอะจัง
พัง ก็อันนี้ลองไม่งั้น
เอาไว้เท่
อืมมันก็แล้วแต่คนอยากลองก็ลองคนไม่อยากลองก็ไม่ลอง
ๆแต่อันนี้ลอง
แล้วแต่เขาไล่ไงแต่ของเราเราไล่แบบลองดีกว่าบางคนถามว่า
โอ้โห
รถใส่กองไปเพื่ออะไร เอาไว้บังขี้ตม เพราะว่าขี้ตมขี้โคลนมันชอบเข้า
เข้า ไปอุดนะ
มันชอบเข้าลิ้น
ไปอุดลิ้นไง
ก็เลยก็เลยเอามาบังไว้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครมีแผ่นอะคริลิกก็ได้ แต่ว่าเราทำไม่เป็น ก็เลยเอาแบบนี้ตัดแล้วก็มาบังไว้ แต่เราไม่ได้ใส่กรองนะเห็นไหม
อุ้ยมีน้ำด้วย
เปิด
อุ้ย
เห็นไหม
มีน้ำด้วย
นี่มีน้ำด้วย
อืม
นี่ขนาดแบบว่าไอ้นี่นะเนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่ได้ใส่เนี่ยโอ้ควรอาจจะเต็มกอง
ตอนนี้น้ำมันโชคน่าไม่น่าเหลือแล้วผมว่า
น้ำมันโชคโชคไม่น่าเหลือแล้วเพราะว่า
ออกมาหมดแล้วเนี่ย
ต้องถามลูกพี่ใหญ่เลย
อืม
พี่ออฟสุรดะ
พี่ออฟ
แกใส่มาแบบไหนเนี่ย
พี่ออฟบอกว่าเดี๋ยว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 ซ่อมให้แกทักมาบอกแล้ว
คุยยัง
คุยแล้วแกแกทักมาถามบอกเองเลยแกบอกเดี๋ยวจัดการให้
อ๋อบอกว่าเดี๋ยวทำให้เหรอไอ้จ๊อบเอาไขควงแปรไปคันนั้นเลย
เย่เย่ ก็อันนี้ต้องน้องๆต้องระวังนะครับนี่เห็นไหมเวลามันแตกออกมามันฝั่งจานเบรกด้วยมันเยิ้มเลย อันนี้วันนะช่างตัวทักมาหาผมเลยนะบอกว่าระวังอันตราย
อืม ใช่เพราะว่ามันจะทำให้เบรกไม่อยู่ใช่
มันเบรกไม่อยู่ อันนี้ช่างตัวมาเตือนเองเลยเห็นรูปช่างตัว
อืม
ช่างตัวเป็นห่วงโอ้โหตัวดีล้อล้อ
อืมอันตรายเพราะรถเรามันเร็วอ่ะ
ล้อชะโลมหมดเลย
ใช่
เร็วเพราะนั่นแหละเร็วเพราะคนข้างๆมีใครสะกิดก็อืม
ใครเออเนี่ยแต่จานเบรกเนี่ยต้องเอา
เดี๋ยวต้องมา
เอาไอ้จ๊อบต้องไปขึ้นขัดใหม่เนี่ย
แต่แต่มันก็มีผลดีนะ
อะไรอ่ะ
มันลื่นมันลื่น
อ๋อเร็วขึ้นเร็วขึ้น
อย่าแต่เบรกอยู่ไหม
อยู่
เพราะว่าเบรกเราเป็นสี่ pot
ซิ่งไง
อืมเบรก Brembo แท้จากโรงงานนี่
อยู่
รัดสายแล้วไม่มีหลุดเป็นไงแต่นี่รัดแบบกระโปรงลิงไปก่อนเพราะว่าเราจะใช้สายที่เป็นสายอิตาลีสาย
นี่ รัดชั่วคราว อ๋อ
MotoGP เขาใช้ไหม
สายจีพี เลยอ่ะน่ะสายรถแข่งเลย
ก็ราคาอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
โอเกิน
หมื่นต้นๆถามว่าทำไมมันถึงแพงได้ขนาดนั้น
เพราะ
กูแพงเอง
แพงเพราะแพงเพราะทำเพราะสอจอนะครับผม
ใช่
ทำที่นี่อะไรจะราคาคูณร้อย
เอาย้ายย้ายรถมาฝั่งนี้ดิย้ายรถหมุนเอาเอาเอาลงเอาลงไปหมุนกลับทางมาเลย
กลับทางกลับทาง
ไม่ได้แอคไม่ได้แอคเลยล่ะแบบคือคนทำก็แบบแอคอะครับขี้เกียจแบบว่าเหยียบข้างบ่อยๆนั่งด้านไหนก็อยากนั่งด้านนั้น นั่งในใจเหมือนกล้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออได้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 หิวเลย
นี่แทงด้วยหน้าเลย
<coughs> มาเดี๋ยวเฮ้ยทำไมเครื่องมันแห้งจังอ่ะมันมีน้ำมันเครื่องหรือเปล่ารถคันนี้
มีซี่คันนี้ไม่ค่อยหิวน้ำมันเครื่องนะ
ใช่เหรอ
จริงๆอ่ามาดูว่าถ่ายถ่ายเลยเอามาดูว่าสภาพออกทริปรอบนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าโล
งั้นถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนดีกว่า ถ่ายไหม ใช่มันทริปคันนี้แม่งไปทริปเยอะ
ไปเยอะมาก
ใช่
นี่ตั้งแต่ทำมายังไม่ถึงเดือนมั้ง
แล้วไม่ได้ขับทั่วไปเอ้า ไอ้จับ
ทำไมเหรอ
ก็ยังแดงๆอยู่เลย
ยังแดงอยู่เลย
ยังแดงๆอยู่แต่ก็ถามว่าดำไหมก็ก็มีดำบ้างนะ
นิดนึง
มีดำบ้างแต่ก็ยังแดงอยู่ยังใสๆอยู่เห็นไหม
อือฮึ
เอ้ยมันดำ
ก็คือไม่ดำล้วนอ่ะ
ดำไอ้นี่มันตกลงมันเก่า
ใช่ไหม
ใช่
อ้าว
แล้วก็มีเศษ
อันนี้ไหลออกมายังแดงๆอยู่
มีนงมีเนียมเต็มไปหมดเลย รถคันนี้รักกากเพชรนี่หว่า
อันโน้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของคันอื่นหรือเปล่า
มันอยู่ข้างล่างครับมันอยู่ข้างล่างไม่ใช่ของอันนี้ครับ
คันนี้น่าจะคลีน
ถ้าของอันนี้เดี๋ยวลองต้อยดูเลยครับนี่ครับต้อยดูเลย
ต้อย
ต้อยแปลว่าอะไรนะ
ไม่มีครับสายกิ๊กดูอาให้ดูเลย
ต้อยแปลว่าป้าย
ใสไหม
ใส
สายอ่ะโอเคตามนั้นก็เท่ากับว่าผ่านใช้ได้
ถ้าว่าเราก็ทิ้งไปเฉยๆนะครับ
ยกอ่าคมหลังหน่อยคมหลัง โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่ขันหัวให้ดูเลยก่อน
เดี๋ยวเราจะมาเช็คหน่อยว่าเออนั่นไงขันหัวเอา
คันหัวอ่า
ออกยังพี่
อ้าวไม่หาละ ไม่หาด้วย
เดี๋ยวใส่ซาวให้
อ๋อ
หากระจายเลย
สลินกระปุย
<laughs> นี่นะตอนแรกฝาจะเป็นฝาสจนัมวันนะผมมันกระจุยไปละ
เดี๋ยว เอา
หาย
ใส่กันใครเนี่ย
หาย
ฮะ
ใส่กาวเฉยมัน
ไม่ได้ใส่เลยเลยครับใส่บ้างไม่ใส่บ้างรถคันนี้อย่าไปใส่เยอะเปลือง เครื่องโคตรแห้งเลย มีแต่รอยน้ำมันโชคเครื่องแห้งเพราะมันไม่รั่วไงประกอบดี
เอา
มึงก็ชมกูบ้าง
ใครทำเหรอ
ใครล่ะ
นี่คนลื้อนี่แหละ
หน้าตาดีขนาดนี้
โชว์แบบสดๆนะครับว่าสอบจอทำเองทุกจุด
เออทำจริงแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ คอยไปลักวิชาเข้ามาทำนะครับ ถามใครก็ลักของเข้ามา
มีมีหลายสำนักมาก
ใช่ประมาณยี่สิบแปดสำนัก
เอา เอามาหมดแล้วทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทย เอามารวมกันสรุปแล้วลงทะเลมั่วทั่วเลย
<laughs> ก็ก็นี่ก็พูดจริงเหลืองอ๋อยเคยลงทะเลไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่
ลงลงลึกด้วย
สุดท้ายก็เข้าฝั่งจนเจอเหมือนเดิม
นี่เข้าฝั่งก็แรงกว่าเดิมหน่อยนึง
ต้องบอกว่าแรงมาก งงอ่าเปิดเลยแล้วกันนะ
นี่ดูครับ
ดูจาก
เป็นไงพี่
เบ้าแล้ว
ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรนะไม่ได้ดำมากแล้วก็ไม่ได้ขาวมากก็ถือว่าโอเค พอดูแล้ว
อืม
พอดูแล้วใช้ได้นะครับไม่หลม แต่ว่าพี่ว่าน่าจะมีซึม
แต่ก็
นิดหน่อยเอามามามาเวอร์เนียอยู่ไหนเวอร์เนีย
สูบ ดำดำเมี่ยมเมี่ยม
อ่าวัดวัด
เอาวัดกันให้ดูเห็นเห็น
วัดวัดวัด
เดี๋ยวซูมที่เลขอันนี้เด้อนี่
แป๊บนึง
เดี๋ยวออกมาให้ดูแป๊บนึง เอาไม่ถึงด้วย
ห้าแปดจุดเก้าห้าเก้านั่นแหละ อืมลูกห้าเก้าไม่ชักเพราะไม่มีประเก็นเลย
ห้าเก้า
เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อว่า
นี่
ทำชักหมกประเก็นหรือเปล่าเอางี้ รื้อหมดเลยดีกว่า
นั่นไง สุดท้ายก็ได้รื้อหมด
รื้อหมดรื้อให้ดูหมดเลย ว่าเดี๋ยวจะหาว่า
เดี๋ยวได้ service อยู่ดีคันนี้
ขี่โมนะขี่โมนะอืมทำลูกใหญ่มาวิ่งนะ หาว่าแอค เนี่ย
นี่เดี๋ยวเราซูมตรงนี้
นี่ปอกปกติไม่มีปัญหาเลย
ซูมดูเลยก้านเดิม
อ่าถอดลูกให้ดูด้วยเหรอ
ถอดลูกด้วยตอกไหม
ออกสิออกง่ายด้วย
ตอกง่ายด้วย
ดันสลักมาไม่ต้องดันให้ยาก
อ่ะโอ้
รถเราไม่ต้องดันให้ยากครับ
โอ้โห เลื่อนปืนเลื่อนปืน
นี่ครับสลักก็ถือว่าลุ้งเลยนะครับผม แต่ว่าหลังลูกไม่เป็นไรครับหลังลูกไม่ได้แต่งด้วยหลังลูกเดิมเห็นไหม ดูสลักปกติ นี่
นี่
อ้าวงงอะดิ
แน่ใครสงสัยว่าทำไมมีขีด
ติดหรือเปล่าไม่ติดแต่งงไหมว่าทำไมมีขีดลูก แอล เอช เค ทำไมมีขีดวะ
อืม
คือผมเนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับผมจะใช้ลูกทุกคันนะครับที่ใส่ขึ้นไปถ้าคิดว่าเป็นรถทางยาวเราจะดันข้ามจังหวัดเรากั้นขีดไปอย่างนี้ครับ กั้นขีดปั๊บเอากระดาษทรายเก็บงานให้ดีๆให้มันเรียบๆเพื่ออะไรครับพอน้ำมันที่มันฉีดเข้ามาเนี่ย น้ำมันมันจะมีนี่ตาน้ำมันเห็นไหมซูมเข้าไปมันเล็กๆเล็กๆข้างในนั้นอ่ะรูเล็กๆอ่ะมันจะฉีดเข้ามาตรงนี้ พอฉีดเสร็จปั๊บมันก็กระจายออกบนล่าง
อ่า
พอมันออกมาถึงตรงนี้ปั๊บมันก็จะไปอยู่กับปอกแล้วตรงนี้เป็นตัวโอบน้ำมันไว้โอบบนล่าง
ไม่ให้หาย
ทำให้ลื่น
เออให้มีน้ำมันอยู่
แล้วก็ทำให้ ไม่ไหม้ ไม่ติดสรุปไหม้ไม่ไหม้
ไม่ไม่
ไม่ไม่
เอาไหม้หรือไม่เอาดี
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ๆเอาสรุปไหม้หรือไม่ไหม้กันแน่
ไม่ไม่
เอาสรุปไหม้สองทีเลย
เออ ไม่
เนี่ยครับก็เท่ากับว่าลูกสูบมีรอยหม่งไหมอ่ะดู ไม่มีรอยหม่งแต่ขี้ตะกันค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็มาดูนี่ครับเอาดูก้านเอา
ไม่มี
ไอซิฟ
อ่ะ
มึงพูดดิว่านี่คือก้านอะไร
การเอสพัน
ก้านเอสพันพ่อมึงอะ
โอ้โห
ก้านเดิมอันนี้คือก้านเดิม
โอเค
ดูข้อมองซูมลงไปในข้อข้อเดิมไหม
นี่
ไม่มีการยืดไม่มีการ เชื่อมอะไรทั้งนั้น
เดิมเดิมเห็นไหม
ข้อเดิมเอาให้ดูเลยนะ
กระดกกระดกกระดก
นี่ลื่นๆเลยเท่ากับว่ารถคันนี้ ลูกสูบไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ ในส่วนของ ฝาสูบน่าจะวาล์วรั่วนิดหน่อยอยากให้เช็ควาล์วรั่วได้ไหมอันนี้เป็นการเช็ค
ว่าหวานแหวน
แหวน ว่าแหวนเรารั่วหรือเปล่าเอ้ยแหวนมันยัง ดีอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดตัวอื่นก่อนก็หลายๆคนจะเรียงแหวนไม่เป็นก็เดี๋ยวผมมาสอนอีกทีนึงกันแหวนมันเรียงไม่ยากตัวบนประมาณนี้เราก็เอาแหวนเข้าไปอย่างนี้ นี่แหวนเข้าไป ทำให้ดูน้องๆครับดูครับนี่คือความรู้อันนี้คือเกร็ดความรู้ของทุกคนเลยนะครับนี่แล้วก็ลูกลูกดันเข้าอย่างนี้ครับ
อ่ามาดูมุมนี้เลย
อ่ะลูกดันเข้าไป ดันให้ถึงหัวเลย ดันขึ้นมา
อ่า
ดันขึ้นมา เท่านี้ก็ได้อ่ะแล้วก็ดันมันออกไปให้เหลือแค่แหวนไว้เดี๋ยวนะเอาใหม่
อ่าให้แหวนมันคาไว้อืม
ใช่ นิดนึง
นิดนึง
เอ้ยขึ้นสิเออขึ้นแล้ว
ไม่ถึง โอเค
อ่ะเห็นไหมครับ
นี่แหวนอยู่นี่แล้วอือฮึ
นี่คือลูกยังฟิตอยู่ครับ
อือฮึปิด
ไม่ได้หลวมอะไรถ้าหลวมคือมันจะห่าง
อ่า
ประมาณนั้น นี่แหละคือการเช็ค
อ๋อ
ว่าหลวมไม่หลวม
หลวมไม่หลวม
นี่คือยังใช้ได้อยู่ ก็ยังดีอยู่ไม่ได้หลวมอะไร ประมาณนี้แล้วก็ดึงแหวนมันออกมา แค่นี้แหละ
อืม
นี่คือการเช็คแล้วก็
ต่อไปเรารั่ว
ในส่วน ของการเช็ควาล์วรั่วก็คือนี่ครับ เราจะใช้น้ำมัน ในการหยอดเพราะฉะนั้นตอนนี้วาล์วปิดสนิทเดี๋ยวพี่พาทำมานี่ครับ ทำให้ดูเลยจะได้คลายข้อข้องใจ
<laughs> น้ำมันอยู่นี่
น้ำมันไม่มีงั้นเอาน้ำนี้เข้าไปแทน
นี่
นี่
นี่ก็ได้
นี่ อี แปดห้า ที่อยู่นานมาก
ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปเห็นไหม เต็มหรือยัง
อ่ะ
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ด้านนี้
ไม่รั่ว
อ่ะเท่ากับว่าด้านนี้ไม่รั่วนะครับ
ไม่รั่ว
อ่ะมาด้านไอเสียกันบ้าง ฉีดเข้าไปให้เต็มเบ้าเลย ฉีดให้เต็มเบ้าเลย อ่ะ รั่วไหม
ไม่รู้อ่ะ
อ่าพูดดีๆพูดดีๆ
อ้าว ไหน
พูดให้ดี
เออ นี่ไง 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 มาแล้ว
พูดให้ดีนี่ไง
มาแล้ว เออ ซื้อมาแล้ว
ไหลนี่ครับเห็นไหมมันจะไหลตรงนี้เลยเห็นไหมครับนี่นี่เห็นไหมไหลเลย
อ่า อ่า เรียบร้อย
นี่ไง
โอเค
รั่วไหมแต่ถ้าเอาให้ชัวร์
รั่วละ
ก็นี่เลยน้ำมัน
น้ำมันชัดสุด
ใช่
นี่ ดูเลย โอ้ มาแล้ว
อ่า
มาแล้ว
ไหลเลยทีนี้ไหลเลยนี่ไหลลงมาเลยไหลลงมาเลย
ไหลเลยไหลแล้วอืม
นี่คือวาล์วรั่วโอ้หลุดโอ้ยทางน้ำตก
โอ้ย
นี่ยังวิ่งได้ไงขนาดนี้นี่มึงวิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ไง ว่าแล้วเกียร์สี่ไม่มหัศจรรย์ก็งี้นี่เองโอเค
เออ รั่วอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอเช็ค ไอ ดี อีกรอบ
เอาน้ำมันเลยนะ
ตอนนี้เอาน้ำมันเลย
น้ำมันเลย จะเห็นชัด
อ่ะ อันนี้แห้งแล้วนะ
อ่าฮะแห้งแล้ว
แห้งแล้วนะอ่ะเช็คไอ ดี ปื๊ด อ่ะ
รอแป๊บ
ไอ ดี
ไม่น่า ไม่
ไอ ดี
มีไหม
ไอ ดี ไม่รั่วครับไม่รั่วโอเคใช้ได้แต่ว่าเราก็บดไว้ทั้งสองอันเพราะว่า
ไม่รั่ว อ่า
กันเหนียว
กันเหนียว
กันเหนียวไว้ดีกว่าประมาณนั้นเป็นไงครับ
รู้เรื่อง
รู้ยังว่ารถกำลังหายไปจากอะไร
รู้แล้ว โอเค
วาล์วรั่วครับ
วาล์วรั่ว
ทำไมลูกพี่ทำไมช่างโตยถึงต้องบดวาล์วบ่อยๆ
อืม
เพราะว่าบางทีเราหาไม่เจอคิดว่ารถเราบกพร่องอะไรเงี้ยอันนี้คือช่างโตยสอนผมมานะครับก็เพราะว่า
อือฮึ
เช็คอันดับแรกกำลังหายให้เช็ควาล์วก่อนเลย
อืม
ว่าวาล์วรั่วไหมวาล์วหม่งไหมประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณช่างโตยด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรวิ่งได้
อ่า ประมาณนี้ก็ยัง
บดวาล์วประกอบขี่แรง
ก็ยังวิ่งได้อ่ะ
ยังวิ่งได้
ก็ยังวิ่งได้
แล้วก็ ทำไมถึงไม่เปิด cam ให้ดู cam มันเป็นสูตรลับครับเพราะพี่เจียเองอยู่ในห้องไอ้จ๊อบเป็นคนเจีย แอคถึงแล้วว่ากูเจียไอ้จ๊อบเจีย cam เหนื่อยไหม
เหนื่อยพี่
ถามว่ามีเครื่องเจีย cam ไหม
ไม่มี
เราไปยืมเข้ามา
ใช่เลย
แล้วก็ไปคืนเป็นเครื่องเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนั้นก็
ใช่แบบ
ตอนนี้ช่างออฟอสุรดะโทรมาเพราะว่า พี่ประกอบเครื่องให้ช่างออฟไปวิ่งนะครับผมเอาเอารถไปวิ่ง
ตามนี้กับน้องเหลืองอ๋อย ก็อันนี้เดี๋ยวให้พี่แบงค์คุยธุระไปก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าชุดสีจะเสร็จเมื่อไหร่ ตอนนี้พี่กำลังทักไปถามช่างโมสอยู่นะครับผมว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นใหม่หมดเลย
แล้วแล้วเกียร์เกินมันไม่ขึ้นป่ะพี่
อ่าจัดทรงเก็บสภาพใหม่หมดเลยให้มันเนี้ยบกว่านี้ให้มันสวยกว่านี้แล้วก็ทำน็อตกึ่งมือใส่
มันต้องดีกว่าเดิม เออมันต้องดีกว่าเดิม
อืม ก็ประมาณนั้นวันนี้ก็เลยไขข้อสงสัยว่าทำไมมันบิดแล้วเกียร์สี่มันไม่เดิน
เออต้องดี พี่จะบอกว่ามันเหมือนเดิมได้
อืมเกียร์สามมันเดินเกียร์สี่มันไม่เดินก็เพราะเหตุผลนี้นี่เองนะครับน้องๆ
ผมว่าเงาตา
โอเคไปแล้วเดี๋ยวไว้รอติดตามชม เวอร์ชันหน้าดีกว่าของเหลืองอ๋อยว่าจะออกเป็นแบบไหน แต่ยังไม่ up step นะ เออ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงไปวันนี้ขอบคุณครับ
ก็ใช่ไงพี่สตาร์ทเลย
ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้พี่พี่แบงค์อ่า พี่จ๊อบด้วยโอ้ยพี่จ๊อบไม่จะทำช่องเหมือนกันนะครับผม
แต่ว่าวาล์วชิบหายไปแล้ว
ต้องคลอด จะช่องคลอดอีก
ช่อง
<laughs> โอเค วันนี้ฝากไว้ที่ผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ
แย่งงานเขาอ่ะ
พ่อเลยต่อ
อะไร
ทำช่องคลอด
ช่องคลอด
อืม
อ้าว ตายแล้วตัวไม่ได้คลอดแล้ว
อืม
มึงต่อสาย
ตายไป
フラビラエイムアミンボンリエダスタスララナイデバカランデスタイタガミナエンブロブイエダスタシエイタタトイゴカイノスハイダセイモコラストライアスタライダンハリビリヒッププップタップトゥアップヒップヒリアンメン。